แม่มันด้วยเลี้ยงลูก
ดูอ่ะดีดอะไรเนี่ยอีเวน
ดูดบุหรี่ในร้านอาหารเขาแปะป้ายอยู่ว่าห้ามดูดระเบียบแม่ดู
จบ
เอาได้เจอกันพันพันแป
กันให้ได้พันแปดกูเลือกเอาไปงอ
ดเล่นปะ งอเอาชาลิตา ให้เลย
สิบบาทจบ นั่งด้วยกันไหมเอาหอยที่มันว่ายง่ายๆได้ไหมคะ
ว่าไงได้
ครับต้องสนุก
งอง
ไปยูฟั
อันนี้คืองอ
เงาะ มักมัก
โฮจิมินห์ Good morning ค่ะ Welcome to Ho Chi Minh Oh my god เราเสียงเสียงเสียงกี่เดซิเบลคะ Oh my god เอา xin chào ค่ะ xin chào ค่ะ xin chào โฮจิมินห์สวัสดีจากโฮจิมินห์ค่ะ และนี่คือซาร่าอุ้ย <laughs> ตื่นค่ะเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจกันนะคะ กินอะไร ทุกคนไปตะลุยกินตอกโปกี
เป็นร้านต๊อกบกกีที่อร่อยที่สุดในโคเรียทาวน์
ในโฮจิมินห์ใช่ค่ะ ไปค่ะตื่นค่ะ ไปกันค่ะ เสร็จแล้วเนาะ
สินเจ้าสินเจ้าสินเจ้าเดี๋ยวนี้ก็เดินกินกินข้าวกันนะครับประมาณสองกิโล
xin chào xin chào สองกิโลเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะ
เจ๊ฉันนี่
เอ้ย แน่
อุ้ยแต่ตัวเหมือนกันเลยค่ะพี่เพนน่า
วันนี้เราไม่ได้นัดเลยนะคะเนี่ย
สปอนเขาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้เข้าไม่ได้นัดเลยค่ะ
<laughs>
เอาโอ้ยไม่ได้นัดเลยไม่ได้นัดเลย
โอ้ย
ร้านบันโบ
เป็นร้านอาหารที่คนเกาหลีมากินเยอะที่สุด
ได้ใช่ค่ะ อ่ะ
อ่าแลบีบเนาะ
อะไรบีฟหนึ่ง
อ่า
เหมือนเสกเออนี่เนื้อลอยพี่แน่เลยเนื้อลอยพี่มาแล้ว
แลบีบของพี่เฟนน่าวันนี้มากินอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าร้านนี้มันเลิศเกิน
<laughs> มาจริง อ่ะ มาสองวันติดเลยใช่ไหมแก
สั่งมาสองวันติดเลย
เฮ้ยเลิศเกิน
เวียดนามเหนือเนาะเขาจะเรียกว่าเฝอแต่ถ้าเกิดเป็นเวียดนามใต้เขาจะเรียกว่าบุญบุญบ่อกับบุญเรียว
แนะนำเหนือเฝอ อ่าถ้าเวียดนามกลางอ่ะ
เวียดนามกลาง
ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ย วเขาบอกว่าอาหารเวียดนามใต้จะอร่อยกว่าเวียดนามเหนือแต่ไอ้พวกเวียดนามเหนือก็จะชอบมากินอาหารเวียดนามใต้เอออันนี้เรื่องจริง
อืม อ่ามันจะเหมือนแบบว่าคนไทยชอบกินอาหารใต้อาหารเหนืออะไรนะคนกรุงเทพก็เออ
เออใช่ใช่ชีจะมีความแบบว่าเออถึงเธออยู่เหนือเธอก็ชอบกินเวียดนามใต้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็จะแซ่บเออ เห็นไหมล่ะอืม เส้นที่จะเหมือนขนมจีนเนาะ เนาะเอาให้เหมือนจีน
คือแบบไอ้นั่นเสร็จ
อืมรสชาติก็อร่อย เหมือนเราก็เป็นคือกินขนมจีน อืม คือกินขนมจีนจริงนะ ไง วันที่สองสองวันติด
ชอบอร่อย
ต้องมาเนาะห้ามขัดศรัทธา
แล้วมันแบบ ร้านอื่นผงชูรสมันจะเยอะร้านนี้ก็เยอะ
ร้านเนี้ยก็เยอะ
ฮะ
ถ้าเขาพูดใส่เราภาษาเวียดนามเราจะรู้ไหมอะ <laughs> แบบใหม่ อืม เหนียวเหนียว
เกลียดมากอีพวกหน้าดูดบุหรี่ในร้านอาหารเขาแปะป้ายอยู่ว่าห้ามดูดระเบียบแม่ดู
วีนป่ะ
วีน ถึงแล้วค่ะคาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะคะ เดี๋ยวพาสำรวจที่อพาร์ตเมนต์คาเฟ่นะคะ
Good day coffee.
ใช่ Good Day Coffee at eight eight โอเค
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ใช่ไหม คือเราอะเราไม่รู้ว่าเราชั้นไหนใช่ปะแล้วเขาก็เออเราไปชั้นชั้นเก้าฉันบอกว่าชั้นเก้าอะไม่มี แต่เราไปชั้นเก้าก่อนไหมนี่ว่ามีแต่ว่าชีต้องได้ค่าคอมจากชั้นแปด
ไม่ชีไปชั้นนี้พนักงานอะชีไปชั้นเก้า
ฮะ เราไปชั้นเก้าไหม
เดี๋ยวรู้เลยกระเทยไม่มีบันไดลง
จริง เราจะเลือกร้านจากอะไรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ผู้ชายเนาะ
ใช่
เราอยู่ชั้นแปด ผู้ชายบอกว่าให้ไปกู๊ดเดย์พอผู้ชายได้ค่าคอม
ได้ค่าคอม พนักงานอะชีไปชั้นเก้า
เราไปชั้นเก้าไหม ข้างในออกจากลิฟต์มาก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือร้าน Good Day โอ้ยแต่ร้านดูสวยจริงว่ะ เข้าไปดูไหมร้าน Good Day เออ สวยจริง สวยจริง โห ข้างในจะเป็นแบบพวกป่าป่าไผ่ไผ่ใช่แบบ Hi Hello โอ้ยวิวดีมาก ข้างนอกคือ feel แบบโอ้โห ร้อนอยู่นะ
เหมือนอยู่อัมสเตอร์ดัมเลยเนาะ
มันอยู่อัมสเตอร์ดัมอะฮะอัมสเตอร์ดัมเหรอ
พูดก่อนเห็นฝรั่งเยอะ
<laughs> เห็นฝรั่งเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องดูร้านดีๆ เพราะว่าบางร้านก็จะเหมือนซ่อง
เดี๋ยวมีร้านหนึ่งขึ้นไปเหมือนมีแม่เราอะ
<laughs> เมื่อกี้เขา เราเราใส่ชุดแบบชุดแม่เราเลยอะใช่ไหม
หน้าเหมือนแม่เราด้วย
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงอีกชั้นหนึ่งค่ะ มันจะเป็น feel เหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนบ้านคนจริงๆเนาะ
อ่าเป็นคุณป้าจริงๆคุณป้าอยู่จริงๆ
ใช่อพาร์ตเมนต์จริงๆมันคุณซึ่งคุณป้าอยู่จริงๆ ใช่วันนี้
อันนี้นะครับเป็นการแบบว่าคาเฟ่ทัวร์เพราะว่า
เรา คาเฟ่ทัวร์เนาะ ทัวร์จริง ๆ เราจะไม่นั่งกิน
ทัวร์จริงๆไม่มีนั่ง
<laughs> ทัวร์เฉยๆแล้วเราก็ไปเลย
เนี่ยแต่ว่าจะมีนั่งบ้างมีนอนบ้างเออ
เนี่ยมีนอนบ้างถ้าเหนื่อยก็นอนได้เลยเนาะเราเป็นกาแฟที่แบบกาแฟมีแค่เวียดนาม
ร้าน ร้านเวียดนาม
เราเวียดนามสุดๆอ่า
จะบอกให้นะคะใครที่มาอพาร์ตเมนต์อะคาเฟ่ทัวร์ทุกคน
ทัวร์ทัวร์จริงๆไม่มีใครนั่งทัวร์จริงๆแบบทัวร์เดินแบบเดินไปเรื่อย
ไม่มีนั่ง
เพราะว่าไม่รู้ว่าร้านไหนที่แบบว่าเหมาะกับพวกเรา หรือจะกินอาหารเวียดนาม อินเดียเฮาส์ <laughs> ลองอาหารเวียดนามกันเถอะสวนนารา
สวนอาลา
สวนนี่ไม่รู้เลยว่าผู้ชายพวกเนี้ยมาร้านนี้
เอา no egg coffee โอเคปะ
no no egg coffee อะไร
แต่ว่านั้นไม่มี egg coffee ได้ปะ
ได้ แต่ว่ามีผู้ชายก็โอเคแล้ว
จบ
Can you try uh, a milk coffee, uh, hazelnut and caramel?
Try milk caramel. Is this good, right?
Yeah.
พี่เลไปกรุงเทพแล้วว่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด ขออนุญาตอ่านโพยเบนทัน
เบนจังเบนจังเบนจัง
เบนจันเบนจัง ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราคืออะไร
ตลาดภู
ตลาดวัดโลรสเชียงใหม่
เออ กัดสวน
กับสวนแก้ว เบนจันมาร์เก็ต
วันนี้เรามีแคมเปญนะคะ
แคมเปญคือ
หาชุดเช่า
หาชุดเช่าใช่ นี่ไงได้ชุดแล้ว นี่
ได้แล้วเหรอ
พี่ได้ชุดแล้วนะ
สีแดงค่ะ
สีแดง
สีแดงค่ะ
<laughs> จริง
เช่าไหม
เช่าปะเออ เช่าดีกว่าเพราะ
นี่ไงเอาได
นี่ไงเอาไหน เออเนี่ยเอาได้เนี่ยเคยออก
เออเนี่ยสวยอ่ะ
เอาได้ in หนึ่ง day เห็นปะ
สวยมากเลย
อันนี้เขาตัดสั่งตัดเราหรือเราจะเราจะสั่งตัดเลยปะ
ชะนี
For men.
เช่าสองร้อยอุ้ยสวยมาก
ว้ายเลิศ how much ยังไม่เห็นเลยค่ะเมื่อกี้
ไม่เอาอย่างนั้นจริงอะ
how much เอาใหญ่
This material, ah,
material โอ
no same same price.
้ no same price
อ่า
Yeah, this material, this material,
อ๋อ
อ่า different
อ๋อ
this material, different price.
price อ่า
the most expensive
This one more
โอ
most
expensive.
เค more expensive how much เอาสีอะไร
expensive ไม่เอา
ไม่เอา เพราะว่าไม่สวย
ถามว่าแพงสุดอันไหน ไม่เอา
เอาไม่เอา
ใหญ่ for men.
เอาเอาใหญ่ for men เออ
เอาเอาใหญ่ for man What color blue อุ้ยผ้าสวยผ้าสวย
ร้านนี้ผ้าสวย มากแต่แพงแต่ไม่บอกไม่บอกราคาสักทีสวยไหมสวยไหม
เป็นผ้าไหมไม่บอกราคาเป็นแบบ feel สวยแต่ดูราคาก่อน how much
เท่าไหร่เท่าไหร่
ดอง
ดองดองดอง
Vietnam
จีเอ้ยดองเวียดนามดอง
ลาตาเดียว
นี่เรา
Vietnam teaching one day.
โอเค
เออ one day
one day
Teaching one day.
เออ
ดอง
พันแป
พันแป
ดบาทปะ
ด บาทไม่ดอง
บาท ดองเท่าไหร่อ่ะร้าน
ดอง
สองพันสาม
รอสองพันสามได้เหรอ
หนึ่งวันสองพันสาม
หนึ่งหนึ่งวันสองพันสามกดทำพี่ไปก่อนนะคะ
พันแปด อ๋อ รอด้วยค่ะ
แล้วเรา
ออลี่ thank you นะ
โอเค thank you
พันแปดนะก็กลายเป็น
พันแปดแพง thank you
สองพันสามนะ
สองพันสามบ๊ายบายจีเอ้ยบ๊ายบาย
ขูดเลือดเลย ขูดเลือดไปเลย
ขูดแบบ ขูดแบบอย่างงี้เลยปะ
ขูดเลือดเอาไปยืนเลย
คือเออขูดเลยเอาได้เอาได้เจอกันพันแปด
เออ เจอกันให้ได้สามร้อยวันนี้ ไปหาเช่าชุดกันที่ฉันว่า
เออ ข้างข้างตลาดผ้า feel แบบพหุรัฐอะทุกคน จริง ๆ แล้ววันนี้เราจะหาร้านเช่าชุดชุดประจำชาติของเวียดนามแล้วถ่ายรูป
Trái vô bài trái luôn.
หรือเราจะ
ไม่มีเลยเหรอทั้งตลาดอ่ะ
หรือเราจะแบบพันๆเอาเอง เออสำเร็จรูป หรือเราจะซื้อสำเร็จรูปไปเลย อ่ะเขาเรียกละกวักละห้าเท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดร้อยก็บาทปะหกร้อยเออหกร้อยห้าสิบอ่ะแปลว่ามีให้เช่าไหม
มาเจอห้าสิบ
ไม่มี
อ๋อ
เจ็ดร้อยก็แพงนะ
แพง
ใช่เพราะเรา
กินบะหมี่ดีกว่า
เออปาไปหาบันหมี่กินว่ะแพงมากจนแบบ
ล้มกันเลย
ลงอาหารแล้วนะ
พี่เสื้อขาวพี่กระเทย
ร้านร้านพี่กระเทยเออเชิดเออเลิศเนี่ยร้านพี่กระเทยอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะสบายดีนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา
อีทอีทอีทอะไรอ่ะ บั่นลีโมเหรอมีบั่นหมี่ไหม
อีบันหมี่ไหมบันหมี่ไหมบันหมี่งองไหมงองอร่อยนะอร่อยไหมอร่อยบันหมี่กับนี่อันไหนอร่อยกว่าบันหมี่อันไหนอร่อยกว่าอร่อยอ่ะบันหมี่อร่อยกว่า
งอ อร่อยนะ อร่อย บั่นหมี่ บั่นหมี่กับเนี้ยบั่นหมี่อร่อยกว่าเออเออสั่งปอเปี๊ยะสดกัน
อันนี้
บั่นหมี่ไปกินข้างทาง
เอาอันนี้หนึ่งข้าวเหนียวแบบหม้อเอาเอา
หนึ่งปากหม้อข้าวเหนียวปากหม้อหนึ่ง
ข้าวเหนียวปากหม้อเหรอ
หนึ่ง
หนึ่งสวยสวยมาก
สวยมาก สวยมากมาก
สวยสวยแอนโทเนีย
แอนโทเนียไม่ใช่
เอ็น ชาลิตา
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 สเน่อ่ะฟ้าใส
อ่า ฟ้าใสเออวิเนียเลิศเออ
เออนางพูดภาษาไทยเก่งเนาะ
พูดเก่งมากสวย
ไม่นิดหน่อยเก่งมาก สวยมากทำสิ
ออกน้ำตังโม เออ นี่เอาเอามะกอก
น้ำอะไรน้ำแตงโมไม่อร่อย เอาน้ำมะน้ำมะกอกอร่อยใช่ไหม
มะกอก มะกอกเป็นแบบว่า น้ำมะกอกอร่อยนะ มะกอกเป็น signature
น้ำมะกอกน้ำอะไรนะน้ำมะกอก
น้ำมะกอก
อืม อืมกลิ่นมะกอกเลย
มะกอกเลยเหรอ
อืม อร่อยเอิ่ม
นี่ไงให้เป็นร้านปากหม้อที่นางเพิ่งทำสดจากร้านนึงอีกร้านหนึ่ง
สารอื่น อืม
อืม
เวอร์เกิน
ปากหม้อปักใจเนาะอืม
อืม อืม
เหมือนที่ไทยเป๊ะเลยเป๊ะ
โอ้ เวอร์มากแต่ละตัวมาเต็มเลยจัดเต็ม
เวอร์มาก
พร้อมสไตลิสต์เลิศเลิศเลิศสวยมาก so beautiful สวยสวัสดีค่ะสวยมากสวัสดีค่ะ สวยมากสวยมาก
คนเวียดนามเป็นคนที่ถ่ายรูปสวย
อืม
แบบมุมอะ
เป็นแบบสาวจีนเลยภารกิจนั่งรถนะคะเช่ารถกันเริ่มเลยคันไหนดี
คุณลุง
ให้เลยให้เลยเหรอให้เลยไม่ต้องพูดจบไม่ต้องพูดจบวนหนึ่งรอบแล้วหนึ่งอ่ะอ่ะ
จบ จบ จบอ้า ให้เลย
ให้เลยให้เลย
ห้าสิบบาทจบ
แบบใหม่ให้เลยจบเดี๋ยวเขาจะ
เวียดนามเลิศปะเลิศเกินเท่าไหร่นะห้าสิบบาท
เลิศเกินคุ้มมากห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เลิศ
เลิศ
ป๊อปไฮปัก เริ่มแล้วนะครับกับการเช่ารถแค่แบบห้าสิบบาท
เริ่มเลยค่ะใช่ห้าสิบบาท
เลิศมากเลย
คอนเทนต์ขี่จักรยานรอบเมือง
อันนี้อยู่ที่ตลาดกลางใจกลาง
ตลาดใช่ค่ะคู่เบิร์
เวียดนามเลยนะใจกลางโฮจิมินห์ลุงเข้ามาใกล้อีกได้ไหม
ลุงมาแค่นิดนึง
คุณลุงเข้ามาใกล้อีกได้ไหม
ไม่มีใหม่
เลิศ
เลิศเกิน
เลิศมาก
เลิศเกิน
โอเคโอเคแต่คือบอกขอดังปั่นด้วยนะ
คุยกันเหรอ ใช่ไม่ต้องให้นางปั่นเราปั่นเอง
แต่ แต่อยากบอกว่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้เป็นเทคที่เท่าไหร่นะเทคที่สอง
แต่ที่สองเมื่อกี้ลุงลืมอ่านอี
รูปอัพ แต่ว่าผู้ชายอ่ะ
หล่อว่าหรือว่าเอาผู้ชายมานั่งได้ไหมเออ
เลิศ นั่งด้วยกันไหม จะมานั่งด้วยกันไหมเออไปคอนเทนต์เก็บคนละสิบบาท เออ
ทำแล้ว
เลิศมากเลย
เกินแล้ว เราอยู่ที่โอมากาเซ่หอย
โอมากาเสะหอย
ร้านดังชื่ออะไรนะ
เป็นขวยฮอกวัน
ขวยอะไรนะควร
ควรควรออกวัน
ควรออกวันควรออกวัน
อันนี้เป็นร้านที่ดังที่สุดในโฮจิมินห์เลยนะอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่ ใช่เราจะมากินหอยเรื่องจริงปะจริงเรื่องจริงโอมากาเสะหอยน่ากินมาก
นี่นะคะเมนูนี้เป็นรูปภาพใช่ไหมแล้วเขาให้นี่มาเขาให้เราวาดรูป
อ่ะ นู่นเนี่ย ใช่ วาด รูปจงวาดรูปตามคำ
ให้เราวาดรูป จงวาดรูปตามหอยที่อยากกิน
ใช่ เราจริงไหมจริงโอเคพี่เอา
จริง แล้วเอาเอาหอยที่มันวาดง่ายๆได้ไหมคะ
ไว้ได้ได้ค่ะ
รูปยากหนูวาดไม่ค่อยได้เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตไปสั่งอาหารก่อนนะคะรอรอ
โอเคโอเคขอเดี๋ยว กระหล่ำงองหมอบไก
กระดำงองกระหล่ำงองกระดำงอง
งองหมอบไกเออหมอบไก
กระดำงองหมด
Cứ vậy đi ha. Ok rồi.
เออเห็นปะล่ะ
เลิศ I love Vietnam I love Ho Chi Minh เวียดนามดาลัดดานังฮอยอัน
No when yeah อ่ะ
ฮานอย
ฮานอยเออ
ฮานอย
ฮานอย yeah ฮานอย good
ฮอยอัน
yeah beautiful ฮอยอัน
ฮอยอัน or be beautiful
อ่ะ beautiful
last day today last day tomorrow go back go back Korea go back Thailand
tomorrow go back เออ yes
Korea
โอเค อ่าเห็นไหมล่ะอยู่เป็น ใส่เนยแบบเป็นก้อนเลยนะคะ
เห็นร้านแล้วเป็นไงคะขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดไหม
ขึ้นชื่อมากๆเลยสะอาดสุดๆ หอยเก
ร้านหอยกระเทย
อ่าหอยกระเทยจริงๆค่ะเพราะว่ากระเทยมากิน
เลิกทันเลย
นี่ค่ะเขาบอกว่ากินบั่นหมี่จิ้มกับอันนี้ไปเลยค่ะ
ถือเลยถือเลย
โห
อืม
เวอร์มาก
ขนมปังจิ้มเนย
อืม
อร่อยหุยอันนี้อร่อยไหมกินไปแล้ว
อืม อืมอร่อยจริง
ได้อยู่ปะ
อืมได้อยู่เลย
หอยปลากระเสบ
ผมมาเสียบมันแบบว่า
อืม
มันมันมันอ้วนๆอ่ะ
โอ้ย
อืมโอป้า
ยอง โอเค
เช็คเป็นหูหล่อไหมล่ะ
กิน
กินไหมเท่าไหร่ครับในราคา
เอ๊ะยอมเออทำแล้วสาม
สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน สามแสนสาม
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
เราก็หมุนมาที่ฟาร์มงูเหลา
ฟาร์มงูเหลาใครไม่เหลาฟาร์มงูเหลา
ฟาร์มงูเหลา ฟาร์มงูเหลา
โอ้
อ่ะอันยองว่ะ อันยอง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 
อันยังยัง มั่วไป
มัวไปหมดมัวมากอีดอกฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบอะไรก็ไม่รู้
มั่วไปหมด มั่ว อะไรก็ไม่รู้
แล้วมาเกาะเกาะเกาะแบบว่า
อะไรก็ เกาะแล้วอย่างนี้เลยนะ ข้าวสารปะ
นี่ว่ายิ่งกว่าข้าวสารสิบเท่าจริงนะมันเหมือนข้าวสาร
ข้าวข้าวสารโรส
ข้าวสารโรส
ข้าวสารโรสเหรอ
เวียดนามข้าวสารโรสเอาจริงๆเหมือนข้าวสารผสม walking street พัทยา
อ่าใช่
maybe
maybe อ่ะ maybe maybe พี่โกโก้บอย
maybe ใช่ปกติปกติใหญ่ไม่มี
และร้านร้านที่มีโคร้านที่มีแบบว่าโคโยตี้อ่ะชอบดึงเราไปทั้งที่เราอ่ะออกสาวสุดฤทธิ์ยังจะดึงกูไปอีกเหรอเอออีดอกน้องขุดอ่ะ
ใช่ เราเป็นกระเทยอีดอก มารอล่องขุนใช่ไหมมารอล่องขุนเด้อ อันนี้ให้ระวังนะคะเป็นคาบโจรตีเลยตีเลยเห็นไหมตีเลยตีเลย
ตบเลย
ตบแม่มันด้วยไม่เลี้ยงลูก
อ๋อ
อย่าแรงแก ขายบัตรมีแล้วนะคะ
เอาไปมาบันมีบันมี บันมีเวียดนามบันมีงองอ่ะงองงองงอง
งองงองงอง
sixty-five where you from
อ่ะ Korea Korea
Korea 감사합니다
Thailand Thailand
맛있어요 อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
好吃啊好吃好吃
เอาซิเอาซิ
好吃
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮ่องกงเหรอ好吃好吃
เอาซิเอาซิ อืม
Một cái đúng không? อัน
จาน
กัน
อืม อืม ข้างในเหมือนหมูย่าง
ข้าวเหนียวครับหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวบะกุ้งไข่ดาวแล้วก็ใส่ซอสอ่ะ
ไข่ดาว
เดินจะเดินผ่านตลาดที่แบบว่าวัยรุ่นเวียดนามเขามานั่งเมากัน คือเขาไม่ได้มากินเหล้าแต่ว่าเขาก็มาแบบเหมือนนั่งกินกาแฟนั่งเมากับเพื่อนกันนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่ดังที่สุดในโฮจิมินห์นะคะ นั่นก็ชื่อว่าคาเฟ่คาเฟ่ชื่อว่าคา คาทิแนทคาทิแนทเขาบอกว่าถ้าไม่มาโฮจิมินห์เนี่ย
ที่แน่ ไม่มาร้านเนี้ย
ไม่มาร้านเนี้ยก็คือไม่ไม่ไม่มาไม่ก็ไม่มา
ก็ได้เขาไม่มาก็ได้ก็จบ
บอกว่าอันนี้เป็นคาเฟ่ที่ดังที่สุดในเวียดนามใช่ไหมเอ้ยดังที่สุดในโฮจิมินห์ แล้วเขาบอกว่าเออเมนูที่ดังก็คือเป็นอ่าอะโวคาโดอะโวคาโด
ที่พูดมาไม่ใช่เลยเขาเมนูใหม่ด้วยซ้ำ
อะโว อ๋อเหรอ
อะโวคาโดธรรมดานะฮะมันคือ
อะโวคาโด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 
อืมเป็นไงคะ
อร่อยมาก
สังขยาปะขอขนมปังอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยมาก
ไม่มันคือชาไข่มุกอะแล้วใส่เงาะคือมันไม่ได้มีกลิ่นเงาะเลยแต่ว่า
อันนี้อร่อย
อร่อยกว่าใช่ปะ จะให้ดูนะ นี่ ข้างในเป็นเงาะ อันนี้คือเงาะนะคะ
ให้น้อยมากเลยอ่ะ
อืมอืม ไข่มุกเงาะอร่อยมากเยทาบอกว่าซอ อืมชาไข่มุกเงาะ
เงาะ
เงาะตอนแรกคิดว่าแบบข้างในอาจจะเป็นรสเงาะเว้ยเหอะ
แต่ว่า
มันชาไข่มุกธรรมดาแต่ว่าโรยเงาะ
เงาะ
<laughs> จะไปร้านเฝออีกร้านหนึ่งนะคะที่บอกว่าที่เพื่อนบอกว่ามาอยู่เวียดนามสองปีแล้วรู้สึกว่าร้านนี้อร่อยที่สุด
ร้านนี้อร่อยสุด
อันนี้เป็นคนเกาหลีแนะนำมานะ
เออเขา แต่เป็นใครเกาหลีใคร
ไม่ก็เกาหลี
ใครเป็นใครแนะนำนะคนเกาหลี
บอลบีคนเกาหลีแนะนำมางงอ๋อลูก อืม ซากาชาอ่าอ่าไอซ์อ่านางสั่งไอซ์ทีจีไอจีไอ
ซอจอยบาริซากาซอจอยบาริซากา บาลีจ้านะ
อ่า รสชาติมันเหมือนอะไรนะคะ
ซุปหางวัวเขา
เหมือนมากข้าวมันไก่ซุปหางวัว เหมือนเลย เลิศเลย
อืม
เวอร์ปะ
เวอร์
เวอร์เลยใช่ปะ
เวอร์เลย
เออโอ้เนื้ออืม รสชาติเหมือนร้านเมื่อเช้าเลย
เหมือนอะไรปะ
มันเหมือนกันอะมันไม่รู้ว่าไหนอร่อยกว่ากัน เหมือนกันหมดเลย
มันคล้ายๆกันหมดเลยเหรอ
อืม เออบ้านชีนะคะเวอร์มากไปเรานักบินมา
ที่เขาชอบให้ดูอ่ะดีดอะไรเนี่ยอีเวนวีอ๋อทางเข้า
วีน สรุปใครผิด เราผิด กำลังข้ามถนนเวียดนามนะโอ้ฮัลโหลครับโอ้ฮโน
이런 거 이런 거 찍어봐.
อ๋อ이렇게อ๋อข้ามโอ้ว้า โอ้ my god อ่าอ่าใส่เส้นขนมจีนนะคะวิธีการกิน อืมปอเปียะเวียดนาม อืมนี่ว่าปอเปียะเวียดนามอร่อยกว่าปอเปียะไทย อืม
แต่ว่า
ความเนื้อแน่นอ่ะ
อีเนี้ยเผ็ดมาก
รสชาติมันเป็นยังไงนะคุณสาว
ไอ้หยอกเนี้ยมากๆเผ็ด
มากมากเผ็ด
แบบมากๆเผ็ดอ่ะ
ไหนรีวิวรสชาติของบุญจ่าหน่อย
คุณจ่าเหรออร่อยนะเหมือนแบบ feel แบบว่ากินอาหารเวียดนาม
เออเอา
คล้ายๆกินอาหารเวียดนาม
ใช่เหมือนกินอาหารเวียดนาม
อร่อย
อันนี้วิตามินซีเกาหลีนะคะชื่อว่าชินชินช่องจูวิตามินซี
สปอนเข้าไหม
สปอนไม่เข้า
งั้นปิดแบรนด์ไปก่อน
<laughs> อันนี้เป็นวิตามินที่แบบเขาอร่อยที่สุดในเกาหลีใช่ปะ
เออใช่อร่อยที่สุดในโลกด้วยซ้ำ
โลกเลยเหรอ
เออใช่
มา
อืมอืมค่อนข้างหวานนะคะเราจะ
เรามากอีดอกโอ้โห อร่อยมากค่ะ หวานมาก
เออ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
มีแต่เลยบิดบินเนี่ย
Yeah, yeah, so sweet. บุญจ๋าอร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากเป็นร้านที่แบบเลิศจริงๆนะ
ใช่มาโฮจิมินห์ต้องมาเนาะ
ปอเปี๊ยะร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก
ปอเปียะแล้ว โลกจริงๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปกินอะไรดีคะ ไปกินบั๋นแส่วบั๋นแส่วเป็นร้านบั๋นแส่วเจ้าลับนะคะ ที่อยู่ในซอยกลางตลาด นี่ไปเลยค่ะ ร้านบั๋นแส่วชื่อดัง thank you ชินเจ้า คนเยอะมากทุกคนอ๋อบันเดี๋ยวให้คนเวียดนามพูดหน่อยนะคะ
Bánh xèo นะ Bánh xèo mà hay chay
<laughs>
món ăn Việt.
บออันเวียด เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะสเต็ก
อันนี้เริ่มจากนี้เลยหมูสเต็กก่อน
หมูสเต็กก่อนเนาะ
กินยังไงนะพี่สาว
จิ้มฮะ
จานก่อนจาน
จาน
จาน
อ๋ออืมอืม
เออ
หงอนหงอนหงอน
งาน หวาน มันต้องกินกับเส้นหมี่ด้วยพี่เป็นด้านี่มันต้องจิ้มกับเส้นหมี่อย่างนี้เลยเอาจิ้มไปเลยแล้วก็จิ้มอย่างนี้
ใช่อืม อืมอืม
อืม
เปรี้ยวชิบหาย <laughs> คือแบบ
จิ้มเยอะรสเปลี่ยน
เปรี้ยวถ้าที่เนี่ยคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหมักหมูหรืออะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มปั่นสาวเขาบอกว่า
เป็นได้ไม่เป็นหรอวะบันแซวเหรอ
เขาบอกว่าเป็นพิซซ่าพิซซ่าอะไรปะ
พิซซ่าเวียดนามเหรอ
พิซซ่าเวียดนามปะ
มามามาลองทาน
อืม
คล้ายๆขนมเบื้องยวนอะไรอย่างงี้ปะ
ขนมเบื้องยวนใช่ อืม อืมผัดถั่วงอก
ถั่วงอกผัดซอสแล้วก็แบบราดด้วยไข่อะไรอย่างงี้ไปพี่เป็นดาอืม
ไข่ทอดใช่ ถั่วงอกผัดซอสกับหอยทอดผสมกัน
แปลกดีนะ อืมต้องมากิน
อ่าอ่า
อ๋ อ
S L S M R It's okay, it's okay. <laughs> ช็อตตลก ทำเก่ง สองวันหนึ่งคืนในโฮจิมินห์ เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมท้องแตกฉ่ำ
เป็นแบบว่าบุฟเฟ่
เนาะ บุฟเฟ่กินกันแบบว่าท้องจนแบบยังไงเดียว
ไม่มีแล้วค่ะ
เอาไม่มีแล้วเหรอ
มันหมดแล้ว
อ่าถ้าเกิดใครอยากดูเวอร์ชันเต็มต้องไปช่องสลันนี่นะ
ฝากติดตามอินสตาแกรมด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันทริปหน้าประเทศอะไรนะ
บ๊ายบายนะ
เออ
เจอจริงอ่ะ
บ๊ายบายกลับได้ให้ปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบาย